สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเกี่ยวกับการปิดการซื้ออัตโนมัตินะครับเผื่อบางแอปที่เราโหลดมาเพื่อใช้งานเนี่ยมันมีให้ทดลองใช้ฟรีใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างแอปของ Do Recorder ก็คือตัวบันทึกหน้าจอ ความจริง iPhone มันก็มีบันทึกหน้าจออยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้มันสามารถตัดต่อวิดีโอได้ด้วยนะครับ เมื่อเราโหลดมาใช้แล้วเนี่ยมันจะให้ใช้ฟรี หนึ่ง สัปดาห์คือ เจ็ด วัน ภายในอย่างน้อย หนึ่ง วันถ้าเราไม่ยกเลิกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่อายุจะหมดจะต่ออัตโนมัติให้เรานะครับ จะต่อเป็นรายปีรายเดือนก็แล้วแต่แหละ แต่ว่าส่วนมากจะต่อเป็นรายปี มันจะต่ออัตโนมัติ ถ้างั้นเราโหลดมาแล้วเนี่ย เราใช้ไปประมาณ เจ็ด วัน สัก ห้า วันอย่างเงี้ยครับ ก็เข้ามายกเลิกการรับสมัครก็ได้นะครับ ให้สังเกตดีๆมันจะมีเงื่อนไขอยู่ อย่างถ้าเราเลื่อนอ่านหรือว่าเราโหลดเพื่อเปิดใช้ วี ไอ พี เสร็จเนี่ย ทุกอย่างที่มีการซื้ออัตโนมัติเนี่ย เราสามารถไปสั่งปิดได้นะครับ อย่างตัวเนี้ยเขาก็จะเขียนในเงื่อนไขแล้วว่า การรับสมัครสมาชิกจะต่ออายุโดยอัตโนมัติเว้นแต่การต่ออายุอัตโนมัติจะถูกปิดอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนสิ้นงวดนะครับ คราวนี้เราจะมาดูที่การยกเลิกการรับสมัครการซื้ออัตโนมัติทุกอย่างทุกแอปนะครับที่มีการซื้อเสียเงิน โดยมันจะหักเงินเราก็ต่อเมื่อเราได้กรอกรหัสบัตรเครดิตอะไรใส่ในเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วเวลาเราซื้อแอปใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครยังไม่กรอกก็ไม่เป็นไรมันก็หักเงินไม่ได้อยู่แล้ว แต่ส่วนมากคนจะกรอกรหัสบัตรเครดิตไว้เพื่อที่จะซื้อของซื้อแอปมันจะง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเมื่อซื้อของใส่รหัสบัตรไปแล้วเนี่ย จะโหลดแอปที่มันเสียเงินแต่ให้มีให้ทดลองใช้ฟรีเนี่ยแล้วกลัวจะเสียเงินอัตโนมัติเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ ก็เข้าไปที่ Store และ App Store นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Apple ไอ ดี ข้างบนของเรานะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ดู Apple ไอ ดี นะครับ พอเราเข้ามาเสร็จเนี่ย มันจะสามารถเรียกดูประวัติการซื้อก็ได้นะครับ เราคลิกดูที่ประวัติการซื้อ ก็จะมีโชว์นะครับสามารถเรียกดูว่าภายใน เก้าสิบ วันเราซื้ออะไรไปบ้าง หรือว่าปีไหนเราซื้อดูย้อนหลังได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาแอปที่เราเคยซื้อทั้งเสียเงินและไม่เสียเงินแหละครับ อันนี้คือเรียกเรียกดูประวัติการซื้อเฉยๆนะครับ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปก่อน หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้คือการรับสมัครอัตโนมัติ ให้เราเลือกหัวข้อการรับสมัครนะครับ คลิกเข้าไปเนี่ยครับ ก็จะมีอยู่แล้วว่าแอปที่มันต่ออายุอัตโนมัติ มันมีแอปอะไรบ้าง อย่างของ Do Recorder นะครับพรีเมียมเนี่ยเรากดเข้ามา มันให้ใช้ฟรีหนึ่งสัปดาห์อยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีการต่ออัตโนมัติ ตอนนี้คือตอนแรกผมมันติ๊กที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทไว้อยู่นะครับ แต่ผมกดยกเลิกไปก่อนแล้วนะครับ ก็จะมีหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนอะไรเงี้ย ให้เรากดยกเลิก ยกเลิกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีคำว่ายกเลิกอยู่ แต่ว่าผมกดไปก่อนแล้วก็เลยไม่เห็นนะครับ ส่วนของตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ ไม่ได้ยังไม่ได้ยกเลิกการรับสมัครนะครับ ตัวนี้ผมยังใช้อยู่ ถ้าเราจะจัดการวิธีการชำระเงินก็คลิกเลือกดูได้นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้รหัสบัตรเครดิตของเรานะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ยังไม่ยืนยันนะครับ ยังเป็นตัวสีแดงอยู่ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ไปนะครับ รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ว่าเข้าไปดูตรงไหน โหลดมาใช้ฟรีแล้วกลัวจะเสียเงินอะไรเงี้ยนะครับ แล้วจะยกเลิกยังไง ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับ ทุกคนที่ยังไม่รู้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ วันนี้ที่เข้ามาชมขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ